รอดอยู่แล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรามาเปลี่ยนเฟืองแร็ปเตอร์นะครับ โดยช่างเจ้ารับจบครับนี่ครับชมหน้าครับ หนุ่มน้อยหนองยะไซครับหนุ่มโฟกทับคาย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
โอ้โห ทาแบบโค้ดอัพเลยอะ
เอ้าก็ต้องงั้นแหละ
อืม
ชีวิตคนเรานะอย่างนี้นะฮะ
อืม
เกิดเป็นไก่ก็ต้องชนนะเกิดเป็นคนก็ต้องสู้
เว้ ไว้
ไม่สู้วันนี้วันไหนจะสู้นะ
ลาออกก่อนครับ โอ้งัดใส่ยากวันนี้ ถอดข้อต่อมั้ง
คิดไปเอง
ยากเลยเนี่ย
จับบ๊อบ
นี่หมดแล้ว
มันคิดเองไง
กำลังรับเพลินๆ
บุกไม่อยากจะตื่น
ทึ่งเลยทีนี้ กำลังได้ที่
นี่เดี๋ยวพากลับนู่นเลยออกนู่นออกไก่ดิ้นออกนู่นเลย
ถ้ามีงานเข้ามาต่อเราไปได้ไหม
เดี๋ยว
บิดหน่อย
นิดหน่อยอร่อยแน่นอน
ไม่ใช่หน้าเป็นเดนไอ้ด็อกเตอร์ตัวนี้
มันเปลี่ยนทำไมมอเตอร์ไม่เหมือนชาวบ้านเลย
standard ของมันงี้ เบี้ยวเบี้ยวอย่างเงี้ย standard
ไม่มอเตอร์ไม่เหมือนพวกตัวอื่นนะ มอเตอร์ครับ
เออ มันอยู่
งัดไปใส่ เฟืองนู้นก่อนได้ปะล่ะ
อืม
โอ้ข้องมัน
ของมัน
ค้อน ตอกตอกลงเลย
จะสุดก่อน
อือหือพอดีเป๊ะเลย
อ๋อ ไม่ใช่
ตรงนี้ไม่ลงวะ
มันจะลงแล้วนะ เข้ามาเลย นั่นแหละ โอ้โหเก่งจริงบ้า
ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ยมันเก่งจริง แต่นี่แกชอบอ่ะ
นี่ชอบใจใหญ่
มีเสน่ห์ตรงดัดฟันนี่นะ
เฮ้ยใช่ไงเฮ้ยโอ้โหมีแต่ตลอดชีวิตเลย
จับตัวบัง
เวลานั้นดังคลืดคลืดคลืด
เฮ้ยใช่ไหม
ทำอะไร ไปทำอะไรคือ
กินข้าว
แรปเตอร์พรีเมียมไงเขาเนี่ย
ตัวสเปโก้
ใครที่เข้ามาแล้วนะอย่าด่ากันนะครับ
เฮ้ยคนนี้สดเลยเงี้ย
ช่าง
อ๋อ
ไหลสดเลย
อันนี้เป็นศัพท์ช่างนะครับสเปโก้ครับ
สเปโก้จิโก้
สเปนเก้นี่
พอ
สเปนเก้แน่นอนครับท่านผู้ชม
พอ
พอเลย
คิดเองคิดเอง ฝากแรปเตอร์ เจ้าแรปเตอร์กับไป พวกแรปเตอร์ด้วยนะครับ ในอ้อมใจครับ
แบบนี้ก็ได้เนาะ
โดน
หมดจากงานรถตัดก็เอามาทำแรปเตอร์นะฮะ
แล้วทำงั้นเลยต้องงั้นเลย
เพื่อลูกเมียครับอยู่รอด เพื่อปากท้องของครอบครัวครับ
รักครอบครัวมาก
ก็เมียได้เมียแดนไกลนะครับเมียแดนใต้
โอเค
นู้นครับคนใส่เหล็กดัดฟันครับ
เอาไปพี่เอาพี่
นี่ทำมาแล้ว
มาแล้ว
ไปเลย
ไอเด็กเหี้ยนี่ เด็กเหี้ยมันเก่งจริง
ไม่เป็นไรเลยต่อ
เป็นไรเป็นขี้ข้า
อาจจะมีคำไม่สุภาพนะครับเด็กน้อยควรใช้จักรยานในการปั่นรับชมนะครับ
เด็กน้อยขับมอเตอร์ไซค์กันหมดแล้ว
อืม
น่าเป็นไรต่ออะไรเว้ย
อืม
เออ ก็ลวงมาหูตาแตก
อืม
ได้ปะ เกี่ยวเดียวกันปะ
คนละเกียวอ่ะพี่เดียว คนละเกียว
ถึงขั้นต้องเอากลับโรงงานเลยนะ ต้องคนละเกียวนะ ไปยกเอาเครื่องใหม่มาเลย
ขอให้วันนี้เป็นวัน
เดี๋ยวตีลิขสิทธิ์อย่าร้องอย่าร้อง
เอาละครับ
เดี๋ยวแจ้งเกิดมานี่นะ ในช่องฟิต
ฟิตมิดด้าม
ลื่นสัตว์
บุรุษสิบล้อมา
พอ แล้ว งัดได้เลย
เข้าหน้า
ล้นส้ม
ว่าตึงอีกดีกว่าพี่
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับTANET UBPATAM นะครับ วันนี้ผมก็มาเปลี่ยนโรตารี่นะครับ โรตารี่ให้ คูโบต้า L95 M9540 นะครับ ติดกับแร็ปเตอร์นะครับ แร็ปเตอร์ตัดอ้อยนะฮะ ตัดอ้อยวางกองครับ เต็มนะครับ โอ้วางกองนี้นะฮะ ติดกับรถไถคูโบต้า M9540 นะครับ มาเปลี่ยนมอเตอร์เมื่อกี้นี้ มอเตอร์เฟืองลิ่มรูดนะครับ กับช่างโฟกครับ ช่างโฟกบ้านทับคล้ายครับ กับ หนุ่มช่างเจ้านะครับ บ้าน หนองยาไซครับ โอ้ ออกมาเต็มแล้วครับ ขัดวางกองครับ